ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม ฟรี ฟาย นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดที่เช่นเคยนะครับ ก็ไปดูเจ้านาคน้อยก่อนแล้วกันนะครับ ที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ที่จริงก็ไม่ใหม่หรอกครับ ก็ครั้งที่แล้วเขาอัปเดตมาให้สุ่มใช่ไหมครับ อันนี้เขาอัปเดตมาให้ซื้อกันเลยนะครับ มาไปลองดูนะครับ นี่ครับเจ้านาคน้อยของเรานะครับ มันเหมือนหนูกะเพรามากกว่าเนาะเออใครคิดเหมือนผมอ่ะแล้วก็จะมีปลาติดอยู่ตรงหางด้วยนะครับ อืม ก็จะมีพวก skin ด้วยนะครับ นี่ ขายอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับ ก็จะได้ครอบครองเจ้านาคนี้เลยนะครับ ความสามารถพิเศษเขานะครับ ก็จะเพิ่ม เพิ่มขีดตรงเห็ดนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เวลาเราพันยามันก็จะเพิ่มประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นชุดใหม่นะ ไม่ใช่ชุดใหม่ครับ อันนี้ก็เป็นชุดเก่านะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นกล่องสุ่มนะครับ ก็จะมีพวกโทเทนด้วยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ โทเทนอยู่ตรงไหนนี่ ข้างล่างสุดเลยนะครับ ก็สูงสุดก็สิบชิ้นนะครับ ต่ำสุดก็หนึ่งชิ้นนะครับ อ่า ก็ตามนี้ครับ ก็จะมีชุดอีกมากมายนะครับ ชุดผู้หญิงกับชุดผู้ชายนะครับ โทเทนเอามาแลกตรงไหนนะครับ เอามาแลกตรงนี้นะครับ ตรงกิจกรรมนะ เข้ามากิจกรรมนะครับ แล้วก็ กดหา หาก่อนนะครับ อยู่ไหน นี่นะครับ เป็นโทเทนนะครับ ปาร์ตี้นะครับ อ่ะ หนึ่ง หนึ่งร้อยโทเทนนะครับ ก็สามารถแลกชุดผู้ชายได้นะครับแล้วก็มีชุดผู้หญิง แล้วก็มีความจำของ ตัวละครต่างๆนะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็จะมีพวกไอ้อะไรเครื่องตรวจจับอะไรพวกนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับไป โค้ดนี้ก็ ใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ใส่ได้ยกเซิร์ฟนะ อันนี้ผมเอารหัสไก่มาใส่ให้ดูนะครับ เผื่อบางคนอาจจะยังไม่ใส่นะครับ รหัสหนึ่งใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะ ใส่เข้าไปครับ นี่นะครับก็สามารถ Copy เอาไป ใส่กันได้เลยนะครับ ก็กดใช้งานไปครับ ตึ๊บ กดตกลง จัดส่งไอเทมเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ กดลงอีกทีหนึ่งครับ มา แล้วก็ไปที่ที่แต่งตัวนะครับ แล้วก็กดที่กล่องครับ แล้วหนึ่ง skin ปืนก็ได้แค่สามวันนะครับ อ่ะ แล้วแต่นะครับว่าจะสุ่มได้ skin ปืนไหนนะครับ ผมก็กดเปิดเลยครับ อ่ะ ปึ๊บ โอ้โห ได้ปืนนี้มาครับ สามวันเนาะ ก็ยังดีครับ อ่ะ กดใช้ทันทีเลยก็ได้นะครับ หรือกดตกลงก็ได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ